สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้วเรียกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบแล้วกันนะเพราะว่าของคุณพี่นัทนี่ครบเรียกว่าสี่กล่องนะครับสมบูรณ์แบบกับคุณมิกนะครับเป็นห้องน้ำนะใคร
รอมาสองปี
ห้ามก๊อปไม่ให้ก๊อป <laughs> ใครก๊อป
ให้ก๊อฟให้ก๊อฟ
ใครไม่ให้ก๊อปเป็นห้องน้ำนะครับที่เสริมลอสแล้วเรียกได้ว่าหลังจากนี้คอนเทนต์เราก็จะมีลอสเกือบทุก deck แล้วนะเดี๋ยววันนี้คุณเต๋าคุณเต๋าเขาจะเล่นฝ่ายดีเขาจะไม่ใช้ลอสเขาบอกผมแบบนั้นนะครับ
จริงเหรอ
เขา deck ฝ่ายดีเฮ้ยมันชนะได้นะพระเอกไม่เห็นใช้ลอสเลยชนะได้เลย
พระเอกมันพระเอกไง
แต่ก็ skill พระเอกมันก็จะเก่งอ่ะประมาณนี้อ่ะโอเคมาเจอกันดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะไปโอเคมา ทำการรอและลูมิไนท์นะครับคุณมิกแอบ โชว์มือหรือเปล่า นะครับ
ตาวานครับตาวาน
เด็กห้องน้ำนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ไปดูคลิปเก่าๆเรียกได้ว่ามีเล่นอยู่คนเดียวแล้ว
มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะยึดช่อง
ช่วงหนึ่งที่มีทุกช่องเลเจนด์ยึดช่องนะครับช่วงนั้น
ยึดช่องเลย มาปึ๊บปึ๊บปั๊บ
เรียบร้อยครับ คุณพลาดเองนะ
ทำไมวะ
คุณชนะคุณสามารถเลือกได้ครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแล้ว
battle ไม่ใช่ battle
<laughs> อะไรวะ
ไม่ใช่ battle ใช่ไหมโอเค Buddyfight ชนะต้องเริ่มก่อนนะครับ
อะไรพี่ พี่เริ่มก่อน
เชิญครับ
เริ่มก่อนเลยใช่เหรอเออ
อืม
คุณพี่นัท
อะไรอ่ะมิกงงอะไรอ่ะ
ทางขวานี่เป็น Dimension Dragon ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพันเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
แล้วผมจะตายไหม มือแบบนี้
สำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องกฎของ Lost นะครับไปดูคลิปต่างๆไปดูคลิปแนะนำนะเรียกได้ว่าชนะพันเปอร์เซ็นต์ นะอันนั้นนะ
พันปืนเลยเหรอ
ใช่นะครับเหลี่ยมตอนจังหวะเขาเปลี่ยนลอสอะไรแบบนี้ครับรับรองว่าน้องชนะได้แน่นอนนะฮะ มีมีน้องในช่องมาคอมเมนต์บอกว่าวิธี
จากที่ผม อันนี้เห็นเห็นไหม
วิธีชนะลอสนะครับให้เล่นลอสไม่นะครับน้องวิธีชนะลอสไม่จำเป็นต้องเล่นลอสก็ได้นะฮะ
ชนะ เล่น สายเหลี่ยมอ่ะ
อืม
ชนะการันตีเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใครอยากรู้ว่าสายเหลี่ยมเล่นยังไงแนะนำให้ดูคลิปที่แอดมินโอบอมาเล่นด้วยนะฮะเราก็จะเห็นสายเหลี่ยมที่แท้จริง
ตอนยังมาฮีโร่ผมเกือบจะชนะหลายตาแล้ว
ใช่เขาเขาเชนเขา counter overturn อ่ะ
กระดุกกระกระกระ ไม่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 
พี่ คุณปรีแอดมินโอปอ
ต่อยนก
ไม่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 
counter
โอ้เจอ
overturn overturn มิซิเลียด้วยนะครับ
ต้องมีว่าถึง
ก่อนก่อนเคาน์เตอร์มิซิเลีย <laughs> คุณตกใจ
แอคชั่น
battle ครับ
สองคลิก
สองคลิก อ่าผ่าน turn ไหมครับ
ผ่านแล้วผ่าน แล้ว
final phase ชิงเปลี่ยนรถครับ
โอ้ยไวจัง
เรียบร้อย ไม่ต้องเล่นมันแล้วครับในห้องน้ำมาเพื่อประดับเพราะเขาจะเล่นลอสเท่านั้น จริงๆใส่แฟกลอสห้าสิบใบ
เพื่ออะไรเนี่ย
รวย
จ่ายห้าสิบไป
<laughs> รวย
มันมัน
รวยครับรวย
ป่านะ
เออผมก็ต้องผ่านดิ
กล่อง กล่องหนึ่งนะครับได้สองใบใช่ไหม
โอ้ยไม่มีอะไร
ห้าสิบใบต้องใช้กี่กล่องนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
แต่นั้นนอนครับ
น้องอย่าอย่าคิดมากนะครับพี่ก็แค่คุยเล่นนะครับไม่ได้ใส่จริงๆนะครับเผื่อน้องคิดจริงนะครับ
ทำไมอ่ะ ไอ้ผมเปิดดิสได้ดูไหมผมใส่ห้าสิบไป
ใจเย็นอุ้ย
โอ้ชอบใจชอบใจ
เอาแล้วครับ จับใจมาแล้วครับตัวมีโซกาดแปดพัน
อุ้ยตายแล
หนึ่งใบในกองเหรอ้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่หนึ่งใบในกอง
ว
ไม่ใช่ตัวนี้มีสองใบนะสองสามใบสองใบใช่ใช่ใช่โซกาดอย่างเดียวครับตีแปดขี้ขี้แตกขี้กระจาย ไม่มีไซส์นะครับ จบ turn ก่อนได้ คือเนี่ยครับการเล่นห้องน้ำกับล้อนะครับ ตัว drop มันจะไม่ออกไปไหนนะครับ มันยังสามารถวนเวียนวนว่ายตายเกิด
Battle แล้วบอกนะ
battle เราบอกนะ
วันดีครับ
เสียใจด้วยนี่ Buddyfight
ผ่านเนาะ
ไม่ลืมเปิด
อ่าเปิด buddy
ไอแท็กเลยคันนั้นรีบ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 
attack อ่ะ ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียดเหรอยิลู
ทำลาย
chain ทิ้งครับ
เอ่อ
ได้สอง life
ได้สองเกต
เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ให้เสร็จก่อน อันนี้ว่าทำลายใช่ไหมแล้วก็เลสเขาโอเค
อ๋อ ใช่เรส
อันนี้ได้อะไร
เอาอะไร เอาอะไรวะเอาสองไลท์
ได้สองไลท์หรือสองเกตอ่ะ
จริงๆ
ก็ผ่านเทิร์น
โอเค นี่ครับ การเปลี่ยน flag ล้อ turn แรกมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดเท่าไหร่
ใช่มันจะไม่ดีอย่างที่
ถ้าไม่มีของฟาร์มนะครับ มันก็จะจบแค่ตรงนั้นเลยนะ
แน่นอน คุณคุณเลย
อืม
แต่ผมจัดอ่ะผมรู้นะ
เฮ้ย
แต่ไม่ถึงจัดของฟาร์มขนาดไหนไม่เปลี่ยน
ขอ ขอ
turn แรกไม่ก็ไม่มีของฟาร์ม
ขอสวยๆหน่อย
อะไรอ่ะ
ขอสวยๆหน่อยไหนๆมันก็มาบทแบบคันนี้แล้ว
อ๋อ
ขอสวยๆหน่อย
โอเค ใครที่อยากรู้สำหรับคุณดิวเขาหายไปไหนนะครับ
อ่ะคุณอย่าพูดสิครับ เอาหลอดชาไข่มุกใส่จมูกอยู่ คิดสภาพครับหลอดชาไข่มุก
เอ๊ะขออ่านหน่อยนะ
อ๋อ เปิดสาม
แล้วก็น้ำมังกรมิติใช่ไหม
นำมอนเตอร์
หรือแฟกรอส
นำมอนเตอร์
ใช่เหรอ
หรือลอดเวิล
ที่เหลือทิ้ง
เออ ที่เหลือลง drop zone
โอ้ที่เหลือขึ้นมือก็เก่งละ เฮ้ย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 
เริ่มแล้วรู้สึกตัวร้อนแล้วสบาย
รู้สึกจะร้อน อยากรู้ว่าถ้าอยู่หนึ่งเมตรแล้วใส่แมสนี่จะติดโควิดไหมครับ
ข้อ
ติดหมดแหละ
ใจหนึ่งเกต
คุณยิ่งกว่าคุณยิ่งกว่าหนึ่งเมตรอีกไปดูในคลิปได้
แสดงว่า
<laughs> เอมิกอยู่ติดเลย
ที่จริงมันอยู่ติดกันทุกคนนะแต่ดิว
นี่นี่ก็ติดดิ
เออดิวมันสลับที่ไงมันอยู่ติดกันทุกคนเลยเฮ้ย
ผมคนเดียวที่อยู่ห่างเขา
เมื่อกี้พูดอะไรวะเดี๋ยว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 
ระเบิดได
เดี๋ยวเดี๋ยว้
อ่ะ
ถอดโซครับ
รีบจังวะนี่
สกิล
ประกาศแอคครับ
ถอดหนึ่ง
ถอดบึ้มหนึ่ง ถอดอีกหนึ่งไหม มีการเช็คมือก่อนครับ
ได้
โว้
จ่ายสองเกต
อยากจั่วใบหนึ่ง เป็นไง
What the fuck
จั่วยังเฮ้ยจั่วแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้ว
ลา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 โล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 
พี่นัทอยู่ในเกมป่ะเนี่ย
เออผมดูน่าใช่
ได้สองเขตถอดอีกโซก็ได้นะ พี่ไม่ oversize เหรอพี่ พี่ใจเย็น
เฮ้ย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 
มัน oversize
โอ้เออนะ
เฮ้ยเฮ้ย โลได้เลยตัวนี้แล้ว
เออ
อะไร
โทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงก็ยังไม่เข้า attack
อ่า
ยังไงก็ยังไม่เข้าไอแท็กโอเค
คือเขาสามารถถอดโซ่เพื่อระเบิดแฟกคุณ
โอเค
แล้วก็ไป
อันนี้
อ่ะ
ไอแท็กยัง
มันมันมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอระเบิดแฟลช
ไม่ได้ไม่ได้พี่ ผมพูดเล่นอย่าทำจริงนะ
โห
ตกใจ
อย่าทำจริงนะ
อ่ะ battle แล้ว
มามามา
battle นี้ไลเซอร์หรือเปล่า
สอง
ตึกตึก
หนึ่ง
ตึก
ผ่าน
battle นี้ไลเซอร์ใช่ไหม
ใช่
อืม โอเค
นั่นไม่ใช่อะไร
แล้วถ้า perfect อะ perfect อะ <laughs> เข้าใจยัง พลังแห่งการใส่อย่างละใบผมบอกคุณแล้ว พี่นัทต้องเอาไปทำตาม ดูมันคนติดยาให้ไปสนใจ
เป็นสิบห้าเลย
บวกสิบ life ครับ
มันปรับปรับไว้ก็ได้นะที่จริงอ่ะมือมือมือเหลือกี่มือ
ปรับ life เหลือสิบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดูมันทำเล่นลิ้นดูดิ เอาคุณมิกว่าไง
มือเหลือกี่ใบอ่ะ
ตี
ได้โซนะ
skill เมื่อเข้าสู่สนามยกเลิกความสามารถแล้วระเบิด
ยกเลิกความสามารถ และระเบิด
แล้วกูแข่งทิ้งสอง
ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไอ้แข่งเลย
มา
มีโซกาดเปล่าไอ้มิก
มึงมีก็เก่งละ
อ๋อ
เฮ้ยแต่แม่แต่แม่
ป้องกัน
อ๋อ
เฮ้ยผ่าน turn
อ๋อ
โอเคดรอ
ฟีเบิลแมน
ผมจะทำอะไรคุณได้ทำไหมครับ
หืม
ก่อนชาร์จจะทำอะไร ผมอยากจะทำ
อ่าใช่มันมันมีมันมีมันมีจังหวะ
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
ให้ทำไหมถ้าไม่ทำพี่ก็ชาร์จไปแค่นั้นแหละ
เอา ไอ้แจ็คขี้โกงเลย
ได้ได้ดอดอมีมันมีจังหวะเคาน์เตอร์หมดทุกจังหวะเนี่ยก็ดอก็มิกก็จะทำก็ทำถ้าเขาไม่ได้มีการเขาจะไล่ไม่ได้เขาจะเขา
เอา ใช่ใช่ อ๋อ
จะไม่ชาร์จแอนดรอปุ้ง
ใช่มันสามารถทำได้
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งสอง
อืม อ่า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 
เลือดใส่ใบเดียวนี่โอ๊ยตายแล้วเก็บล้อได้บนมือซาเด้อโลไฟอีกหนึ่งใบ
อันนี้อันนี้ก็คือพี่ชาร์จแอนดรอต่อได้
ใช้ได้ปกติเลย
ชาร์จต่อดอได้
อืม
แค่แบบตัดทางเลือกไง
ไม่คือจริงๆ timing ของการเคาน์เตอร์นะครับมันเป็นปัญหามากจริงครับ timing ของการเคาน์เตอร์
ตั้งแต่กดนั้นเข้ามา
ไม่ไม่มันมีมานานแล้วแต่เราแค่ไม่ได้ใช้กันนะครับหลังจากที่มีการแข่งเดี๋ยวพี่จะทำคลิป เจาะลึกการเคาน์เตอร์เลยแล้วกันนะ
เฮ้ย
อ่า มันมีถามทุก timing นะครับว่าจะทำอะไรไหมมันต้องต้องถามต้องถามเจ้าของ turn
จัดเหลี่ยมไงตอนนั้น
ถ้าพี่ไม่ได้ทำก็คือมิกก็มีสิทธิ์ที่จะเคาน์เตอร์
อืม
ใช่
จัดเหลี่ยมไง
มีทุกจุดมีทุกจังหวะแบบแม้แต่ขนาดเข้า
แล้วเก็บรถ
turn ก่อนพี่จั่วเขายังเคาน์เตอร์ได้มันมี timing เยอะมาก
แล้วเก็บรถโดยพันนั้นแล้วมันจะเล่นได้เหรอเกตหมดนั้น
เดี๋ยวเขามีโอกาสนะคุณเหลี่ยมจริง กันแสนเอ้ยกันหมื่น
แล้วกันหมื่นกันหมื่นอยากกันแสนตีไหมเข้า
ตีไม่เข้าเลย
โอ
กันหมื่นแล้วลิงเข้าอ่ะ
้ ลิง
โอ้ย
ก็ตัวเดียวเองนี่ผ่านนะ
ผ่านผ่านผ่าน
อืมผ่าน turn รอ
<laughs>
อันนี้ได้อะไรไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่มี
คุณเก็บเกรดได้บ้างผมรอใบนั้นอยู่
ใจเย็น
ผมอยากจะเห็น
มันเอาแน่ มันเอาแน่ ผมเลยรออยู่ไง
อ่า buddy call ชิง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 
โอ้แต่มันเก็บอันนั้นด้วยนี่
อือหือ เก็บนี่
ใช่ไอ้ไข่สเต็ปเลย
เออฮะ
มา
ตีครับลงดอก
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ตีลงดอกตีระเบิดตีกลาง
เอ้ยระเบิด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 
เออ
ทำอะไรไหมพี่ไป
อันนี้เมื่อถูกทำลายเอาไอเทม
โอเคเขาตีกลางนะพี่ปล่อยใช่ไหม
ใช่
แล้วเก็บรถไว้พันนั้นมันจะล่อเลยช้าตารถเวิร์มันไม่ได้ใช้หรอก
โอเค อ่ามีข่มขู่ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คุณ คุณเล่นมีปัญหาเกินกลางแตก
ทำไมอ่ะ
ตีระเบิด
ตีกลางระเบิดข้างใช่ไหม
เข้าไปสามคิใช่
หนึ่งสองสาม
นี่ผมขอข้างให้คุณให้คุณ <laughs> ผ่านขึ้น
อ๋อ
ให้คุณผ่านเทิร์น
เปิดล่อมาด้วยนะ
อืม
คิดถึงการ์ดชาร์จ gauge เลยทีนี้
แล้วผมบอกให้ใส่เยอะๆไม่ใช่
เดี๋ยวเขาลองห้าคุณดูห้า gauge
<laughs> คุ้มละ
แล้วแล้วไอ้มิกก็ปาห้าคิ ขับโชว์ดีนะ
ไม่มี
ไม่ชาร์จ
อะไรตอนนั้นน่ะใบเดียว
ลง
ลง
มากาเลตมา
ลงแล้วครับ
จ่ายไร
นี่เป็นไงล่ะ
แบท
เอออย่าค่อยแบทแล้วครับ ตีกลาง
กลาง
สามารถ
สองคลิก
เลสเจ้านี่
สามารถเลสใจสามารถเลสแล้วลูกได้จบฟรีเลย
เรส
ลุกจัว
สองคลิกกลาง ผ่าน
เอาแล้ว เข้าเทิร์นรอ
ว้า ผมไม่อยากจะช้าหน่อย
ขอเถอะขอเถอะ
หน่อย
ขอเถอะอยากเห็นอยากเห็น
ตัดหน่อย
ดูหน้ามิก บัดดี้อีกตัว
เริ่ม
มาดิ
ตีแล้ว รูปลงดอก
อ่ะ อันนี้
ได้สองจะเอาสองไลท์หรือได้สองเกต
ตายได้ละได้สองไลท์ เอาอะไรเอาสองเกต
เดี๋ยวที่ผมเล่นพลาดอะช่างมันเถอะ
มาดิ
ดับเบิลแท็กสามคิ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ใช้ว่ะสามคิ
ใช้มิกใช้เก็บไว้ใช้
หนึ่งสองสาม
ดับเบิลแท็ก
เก็บไว้ใช้ คุณเก็บไว้ใช
หนึ่งสอง้สาม
ไม่ต้องเ
เอ้
เออ
ย
โอ
มีล็อตเวอร์ไหมมีจริง
้
นี่
ด้วยเออ
โอเคจบไปแล้วตาแรกนะรอดูเกมถัดไป
อ๋อยอนี่ถ้าเป็นนัดเลือกสองไลท์ผมว่า
กลับมากับเกมที่สองรอบนี้ คุณมิกได้เริ่มก่อนนะครับเราจะเอาใจเชียร์ลอสนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้านะเอางี้หน่อยขอแสดงฝีมือหน่อย
อ๋อเฮ้ย
จริงๆล้อจับคู่กับอะไรก็อร่อยพี่แต่ว่าแค่ว่าอยู่กับอะไรก็ได้ที่มันฟาร์มเก่งแค่นั้นเอง
อื
ห้องน้ำเป็นหนึ่งในนั้น
ม
ที่ฟาร์มเก่งโคตรพ่อโคตรแม่ฟาร์ม
โลกีดูโซ
ดูโซเท่ากับว่าสามใบจะลงดอกไปเลย
แล้วก็เราจะหาที่สำหรับใส่ รอยซี
ใช่ ถูกต้องคือตัว deck เนี่ยมันสามารถทำได้ปกติเหมือน deck ดราก้อนเลย
อืม
อาเลยอาเลย
เดี๋ยวพี่นันกลับไปพี่นันก็เสริมเดสเซอร์ตัวนั้นก่อน
อืม
เพราะตัวนั้นเก่งแล้วก็
ตัวอันไหนนะ
ตีนำลงดอกอ่ะ
อ๋อ
ตัวที่พี่ตีตัวที่พี่มีใบเดียวอ่ะตีนำ
ที่อะไรนะ
อ๋อ
ลงดอกอ่ะ
ลิ้นพันเหรอเนี่ยคิด
ไม่ไม่ไม่
ฮะตีตีเดียว
ศูนย์ขี้ตีเอาศูนย์ขี้ตี
อ๋อ
ผมจินตนาการแป๊บนึงสมการแห่งชัยชนะ
โอ้ยอ
ว้า
ผมเกต
แล้วเขามีสองเกตนะ
ฟาร์มรถขึ้นได้หนึ่งเทิร์นสบายเลย
อ่าอุ้ยอุ้ยโชว์
อ่ะจัดไป
เช็คเช็คแซกครับ
ทำให้ดูซิทำให้ดูซิ
เอาส้วมลงคุณเล่นอะไรบอกด้วย
นี่การ์ดอะไรนี่
เล่นอะไรบอกด้วยมิกมิก
แสกนำอันนี้ลงลงคอทับแล้วก็จ่ายหนึ่งเกต
คนดูเขาไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว แซกก็คือเคาน์เตอร์เอาส้วมเอาส้วมลงเพื่อ
ใช่
call monster ห้องน้ำ
อันนี้นี่คือดรอปนะนี่ดรอปนะ
monster ห้องน้ำหนึ่งใบก็ call ใบนี้ใบนี้จ่าย cost ไหม
ใช่จ่ายแล้ว
จ่าย cost อ่าหนึ่ง gauge แล้วก็เพื่อหา
ห้องน้ำ
ห้องน้ำหนึ่งใบขึ้นมือ เช็คมือก่อนนะครับสามารถเลือกได้ ห้องน้ำนะครับจำเป็นที่ต้องแตก list มาแบบนี้นะเพราะว่า
จะได้เห็นเนี่ย
จะได้ดูว่าการ์ดซ้ำไหมนะเพราะเทคห้องน้ำมันจำเป็นต้องนับด้วยนะว่า
อืม
นำอันนี้ขึ้นมือ
มีการ์ดซ้ำ นำอะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำบ้าเลยเบานี่เล่นลิ้น
ทำไมไม่บอกว่านำการหนึ่งใบในกองขึ้นมือ
เอา
มันก็โกงเกินไง
ขึ้นมือ
นี่ไงมาแล้วไอ้นี่อ่ะ
ของไม่เก่งเท่าไหร่
ใบนี้ควรปลดไหมครับ
ใส่แค่ใบเดียวมันจะปลดทำไมเออปลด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 
จะปลดทำไมวะได้ครับไม่ต้องใส่ไปนั้น
<laughs> ใจเย็น
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไปเลย
มันใส่ใบเดียวแล้วนะใบนั้นโดน limit ไง
อืม เอาไปใส่กับ อะไรนะฮีโร่
ฮีโร่
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่ไหวมั้ง
ไม่ไหวเอาแต่บอกด้วยมิกทำอะไรอ่ะคนอื่นเขาจะได้รู้นะ
จะหนึ่งหน่วยได้สองเกต เนี่ยไปหมดแล้ว
ตอนนี้แสงเริ่มหมดแล้วครับต้องเร่งแล้ว
skill
ครับ
หนึ่ง gauge อ่าคอทับอันนี้ดีกว่า
ครับ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองใบ เก็บสิบสอง skill ทำงานของเบนโจ skill เบนโจเก็บสี่ได้สอง gauge เก็บแปดได้หนึ่งจั่วเก็บสิบสองได้หนึ่งใบขึ้นมือ
อ่าอันนี้คือบอกแล้วนะได้หนึ่งใบขึ้นมือ
อะไรดีวะ
คือเก็บนั่นไงเขาเก็บครบสิบสอง
คิดไม่ออกเลย
นั่นไง
คิดไม่ออกเลย
โชว์โชว์หนึ่งใบครับโชว์โชว์
โชว์ทำไมอ่ะ
เอาเอา
โอ้ย
ไม่จริงๆมันไม่ต้องโชว์นะอันนี้ skill อะ
อืม
แต่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เขาเอาเขาเอามันโจเขาเอาตัวเขาเอาตัวนี้อีกใบนึงขึ้นมือ
เอ้า
มันมันเอามาเล่นต่อ เนี่ยเอานี่ขึ้นมือเอา buddy หายไปแล้วนี่หว่าโม่สาม
โมติดไหมติดพูดติดพูด
อุ้ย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 ไม่ติดตาด้วย
ต้องติดพูดนะถึงได้จั่วหนึ่ง
ไอ้ติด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 หนึ่งชิ้นหนึ่ง
อุ้ย
ผ่าน turn
อ่ะก่อนผ่าน
อ่าโอเค
รีบจังวะ
over the flag เข้า turn เปลี่ยน deck ก่อนพี่พี่จะจั่วอันนู้นละ
เออ
ขอไม่ตายนะนะคือมีคือ
ไม่ตายเหรอ
ไม่มี คุณแปด life อ่ะคุณจะได้เล่น
ก็เทิร์น
เออผมจะตายเปล่าวะไม่รู้อาจจะตายก็ได้
draw ชาร์จ
เราแสงก่อน
draw
ลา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 
จริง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 
ทำไมไม่ตีให้เหลือสักห้าคลิอ่ะ
อ่ามีซะด้วยแต่พี่มันไม่มีอะไรที่จะเชนทำได้อีกแล้ว
เพื่ออะไรวะ ใช่ไงตายคือตาย
คือมันไม่มีส้วมไงประเด็นเก็บ life หนึ่ง
ตายคือตายครับพี่น้องครับ
จ่ายไร
มาแล้วครับ
ได้เปรียบมากนะครับตัวนี้คุณนะตือมีคง
ได้
อุ้ยสอง gauge
อ๋อผมว่าแล้วได้สองเกมนี่เอง จ่ายเกมทำไมเฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่าคอไอตัวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนั้นนี่
ใช่
ใจเย็นนะนะตือมีคง
ทิ้งการ์ดมือสองใบทิ้งการ์ดมือสองใบ
เอามาดิ การคอทับก็ถือว่าเป็นการถูกทำลายนะจ๊ะ
ครับครับครับ
แต่การออกจากสนามถือว่าเป็นการถูกทำลาย
ครับผมครับ
<laughs> ด้วยความที่ว่าการ์ดนี้ของพี่เป็น stand ไงแกจะ sac ใบนี้ทิ้งเพื่อ stand buddy call ครับ
บัดดี้
แพ้แล้วเกมนี
เปิด buddy
้ รู้เกมแล้วไม่นะมันอุตส่าห์ขึ้นมือแต่มันใช้ไม่ได้เอาไว้นี่
ไม่ยอมใช้เองคุณเมื่อกี้
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ดมแพ้ตานั้น
ใส่ตาเมื่อกี้ไง
แบทเทิล
อ่า
เฮ้ยอะไรครับ
ตียกขึ้นใช่ไหมหรือว่าตีนำลงตีตีระเบิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม ถ้าเกิดว่าในในช่วงที่เราสมมติเราประกาศตีกลางใช่ไหมจะยก
ตีกลางพี่เลือกข้าง
อ๋อต้องเลือกข้าง
หรือว่าจะเลือกกลางก็ได้เท่ากับว่าการตีนั้นจะวืดไปเพราะพี่ใช้เป้าเดิมนี่หรอไหมยกเว้นมี
วืดอ๋อ
soulguard
โอเคโอเค
ถ้ามีกลางถ้ามี soulguard กลางตีกลางระเบิดกลางได้
อ๋อโอเคครับ
แต่พี่จะตีกลางระเบิดกลางก็ได้มิกก็จะตายไปแค่ใบเดียว
มัน
อืม
นี่ตายจริงนี่เธอนี่
ส่วนใหญ่เขาบางทีนะเขากลัวเขาจะกันกลางไงก็เลยตีข้างระเบิดกลางอะไรประมาณนี้นึกออกไหม
อืม
แล้วแต่
โอ้ยเดี๋ยวห้าพันตี
แล้วแค่ห้าพันเองเลยนะ
ตีกลางระเบิดข้าง
จริง
ไม่นะ
นี่มีอะไรวะดับเบิล
เบิ้ล
ไม่นะ
ตีกลางระเบิดข้าง
ไม่นะ
เรส
อ่ะลุกจัวหนึ่งเออเออสามคุณมิกคุณมิก
ตี
อะไรโอ้โชว์เทพ
<laughs> ไม
มาดูเกมตัดสินวู้
่
กลับมากับเกมสุดท้าย เรียกได้ว่าสูสีคู่ขี้ดูดีบูบีกันเลย
เกมที่แล้วตายโคตรไก่เลย
มาดูดิว่าใครได้เริ่มก่อน เอ้าลุย ชุบ เรียบร้อยเป็นคุณมิกได้เริ่มก่อน ไม่ใช่พี่นัท
พี่
อะไรแล้ว
<laughs> โอเค เอาเลย
พอ turn draw charge draw
เรียบร้อยมี draw ด้วยพลังใจ จะได้การ์ดที่อยากได้หรือเปล่า
ไร
ride ด้วย ride เป็นเกรดสองเลยมาถึง สวม item เก็บ life หนึ่ง
อะไรวะ
อะไรอ่ะ คุณเห็นมนุษย์ป้าเดินผ่าน คุณ คุณตกใจอ่ะ
เฮ้ยก็ตกใจมันในเกมไงร้อนนะ
มี Dimension Dragon ใบอื่นอยู่ในสนามได้จุดหนึ่ง
เฮ้ยใช่เหรอเกมรุดนะถ้าไม่ใช่อ๋อ
ไม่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 อุ้ยไอ้นี่หาเรื่องเหลี่ยมแล้วหาเรื่องเหลี่ยมแล้ว ตีเลยอย่ารอช้า
battle สองคลิ เลส
โกงละโกงละ
ใช่ลุกจั่ว เยี่ยมเลยพี่นัทรอบนี้ perfect เฮ้ยอะไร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 เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
รอแน่ นี่แหละ ริง
อุ้ยไม่
กัดเก่งกัดเก่ง
ไม่ใช่ มาแล้วครับ เข้าส้วมครับ
เดิมในดูโต้
ดูโซครับสามสามสามใบ
เหมือนตัวที่แล้วเป๊ะ
จากใน ปกติเนี่ยจะได้สามโซนะครับ แต่ว่าโลกิลงมาจะดูโซทั้งหมดออก ก็คือสามใบนี้ก็จะลงนี่เลย
อ๋อ skill ของไอ้นี่ถ้าถ้าถ้าทำลายมันทำอะไรมันทำอะไรนะ
ถ้าถ้าถ้าโซหมดมันก็สามารถ
ก็แสกดิ
sac เอา
อืม
sac อ่ะ sac ก็คือการเคาน์เตอร์นำมันลง drop แล้วก็ call monster ห้องน้ำจากใน
อ๋อ
drop ได้ แล้วก็มันมี skill ว่าถ้าเกิดถูกตีใช่ไหมจะได้ถอด soul หนึ่งใบ ซึ่ง
อืม
ใช้โลกิเพื่อ rush เกมให้เร็วขึ้น
อืม
นะ สับหนึ่งตัวใช่ไหมทิ้งมือไม่ทิ้งมือเพื่อ
จวดสอง
จั่วสอง นะครับ เป็นใบที่ขโมยพี่นัทมา
ใบใบนี้สวยสวยพี่ของ
ใช่ใช่สวยสวยใบนี้เป็นใบที่ขโมยพี่นัทมา
ใช่ใช่แล้ว
อะไรเหรอ
<laughs> ไม่พี่บอกอย่าก้าวหาฉัน เป็นไงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไหม จ๊อกแจ๊ก
เครียดเลยขึ้นแบบนี้
ขอมีเกรดไหมหาเกรด
สมการแบบนึง
ดี
อุ้ย
สมการในการแพ้
ไม่จริงๆมันไม่มีอะไรใน drop ที่มันแสกขึ้นนี่มีนี่
เอามาทำไมอ่ะ
ตีนี่รอรับอยู่นี่
ไปหา อุ้ย
เรารับอีกแล้ว
เขาจะเอาสอง life อะ มิอยากเล่น
จะ
slow
จะสองเกตเนี่ย
เวลามันจะหมด ต้องเร่งหน่อยนะโอเคเขาดอน
อืม
เขาดอนตัวนี้สามารถตายแทนเพื่อให้ ศูนย์คลิกอยู่ต่อ
โอ้
ยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่
สุดยอด
เห็นยัง
อันนี้โลกิมันทำอะไรได้อ่ะ
โลกีถอดโซเมื่อเข้าสนามแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ แค่นั้นอ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้ตัวนั้นที่ใบเทคใช่ไหมไม่ใช่
ไม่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 ไอ้นั่นไอ้นั่นมันไอ้อะไรนะ
แอสการ์ด
แอสการ์ดใช่ใช่
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสามหกก็แย่
แต่มันแค่นับพูดอันนี้ก็ติดพูด
อืม
ห้องน้ำติดพูดพี่ มันก็ใส่ได้นะมันชื่ออะไรนะมิ
อะไรอ่ะ
ไอตัวไบเทคอะ
มีมีโอเบรอน
โทเบรอนใช่มึงจะพูดเมเซีย
เอาไปลอง
หรือจะพูดเมสตอม
ได้ได้สอง
ไล่ได้สองเกตเจ็บหนึ่งไล่ได้สองเกต
ได้สองเกียร์
อย่าไปอย่าไป
โจมตีเลยศูนย์คี เฮ้ยถึงจะตีไม่เข้าแต่ก็มี power นะ
โอ้ย
เขามี power กี่พันอะสาม <laughs>
หกพันไง
ตีไปเข้าประเด็น
ตีเลย
ลิงก็ยังตีไม่
ไม่อยากจะวัดดวงแต่ก็ต้องวัดนั่นแหละ แตกเลยละกัน
เอาแล้วครับมีการเชนนะครับเอาส้วมลงครับจังหวะนี้แล้วทำการคอไอ้ไซส์สอง
แต่หนึ่งเกตก่อนแล้วเลือกได้จะขอช่องไหน
ทำไม
ใช่เลือกก่อนอ่ะเลือกจ่ายหนึ่งจ่ายคอคอก่อน
ทำไมไม่ฟาร์มฟาร์มลงนี้ไม่ได้เหรอ
มันมันยืมเอาห้องน้ำไงพี่อันนั้นอันนั้นไม่ใช่
อ๋อห้องน้ำมันต้องห้องน้ำอ๋อโอเค
อันนั้นมีประโยชน์แค่ทิ้งชาร์จจั่วอย่างเดียว
อ๋อ
ต้องอยู่บนมือไงประเด็นนะ
อ๋ออ๋อต้องลงใช่ไหม
ถ้ามันอยู่ ใช่แต่มันก็จะมีตัวที่เก็บกลับเข้าไปไงเพราะงั้นมันก็เลยเป็น combo ไง
อ๋อถูกทิ้งจากมือโอเค
ใช่สามารถหาซื้อได้ในกล่องสี่สิบเก้าบาทนะครับ
บาทที่โคตรเจ็บเลยสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
ตอนนั้นหาแทบพลิกแผ่นดิน
ใช่ครับตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วครับรับไม่ได้
คอ
มิกเราดิมืดแล้ว
ผมต้องเปิดแฟลชแล้วล่ะทุกคน
สาม ไล่
ผมจะช่วยเปิดแฟลชให้ เพื่อคนดูนะครับทุกคนครับ
กดใส่ศูนย์หนึ่งใบขึ้นมือคือตัวนี้ ไม่ครบนี่หว่าขาดหนึ่ง
ทำเอา
จริง ไม่นี่ครับนี่นี่คืออีกหนึ่งอีกหนึ่งเขาเรียกว่า timing ของการเล่น
คอพี่นัท คอ
ห้องน้ำนะครับคือเขาเล่นคนเดียวพี่เสร็จแล้วก็จะหมดเวลาแล้วแล้วใคร damage แตะก่อนคือสามารถชนะเลยอันนี้ก็ตีพี่ turn แรกแล้วพี่ไม่มีโล่พี่แพ้เลย ใช่เพราะว่าหมดเวลาแข่งครึ่งชั่วโมงอันนี้ฟาร์มยี่สิบเก้านาทีแล้ว
อืม
<laughs> ทำอะไรมิกบอกด้วยบอกด้วย
เจ็ดสิบสองไงนี่
เก็บสิบสองใบใช่ไหมชื่อต่างกันนะ
ใช่ ใช่
นะครับอ่า
แกมบิด
แกมบิททุกใบขึ้นมือ
นี่ฟาร์มต่อนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ
อันนั้นของพี่ไหมแกมบิทนั้น
ไม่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 
ใช่เหรอ
ใช่
เอ
ใช่ใช่
อ
ของพี่อะไรแล้วแกมบิท
ไม่ใช่
แกมบิทฟอยอ๋อใช่มิกมันไปซื้อมานี่
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
มีห้องละติดห้องเอ้ยติดพูดใช่ไหมจูหนึ่ง
เอ้ยติดพูดตัวหนึ่ง
เออคุณพูดให้มันถูกต้อง skill อ่ะ มาอีกแล้วตัวเดิม skill ไม่ติด once per turn นะครับจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ search ห้องน้ำหนึ่งใบ จากในกองการ์ดนะครับ
โอ้โหเปิดเอาดื้อ
ใช่ คุณมีคุณอย่าเรื่อยๆครับ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปต้มมาม่า
เฮ้ยพม่าเลยเหรอ
ถ้าทางจะยังอีกนาน
ยังยังไม่หมดครับยังได้เรื่อยๆ
ถ้าทางจะยังอีกนาน
เอาครับมาแล้วครับด็อกเตอร์แมนโจ skill ไหมครับเก็บไม่ครบทีแต่สามารถเก็บเอา skill ได้
นี่ turn สอง
ใช่ครับมิกจะเล่นเรื่อยๆจนกว่าแกจะสิ้นลมหายใจ
กูแก่เลย
<laughs>
ไม่นานแล้วดูท่าทาง
เก็บสี่ได้สองเกียร์
เขาเลือกเก็บสี่ใบครับได้สอง gauge แค่นั้นถ้าเก็บหกได้เท่าไหร่ครับ
ได้จั่วเอ้ย
ได้ได้
เก็บสี่ได้สองเกตเก็บหกเอ้ยเก็บแปดได้จั่ว
อ่าเก็บแปดได้จั่วนะครับ
โอ้ยกลัวเขามีล้อจังเลยอะ
โอ้ย อ๋อ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ไม่ไม่อยากไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
อ๋อ
ช่องผมมันหลายอย่างแล้วตอนนี้ <laughs> มีทุกอย่างค้าอาวุธ <laughs> มีหมด
นี่ปืน
เชี่ยเอ้ย เอิมได้ได้ได้
มีมีอะไรขายอะไรนะเขาเรียก ของของแต่งบ้าน
ยุทโธปกรณ์
อันนี้ซ้ำ
อ๋อเข้าใจแล้วพี่ทำไมถึงติดเรื่องอาวุธเราพูดถึงยุทโธปกรณ์
โอ้ว่ะ
<laughs> เบคอนเรลลิง ว่าแล้ว
เออว่ะ
ไม่น่าเลย เด็ก <laughs> จะติดยุทโธปกรณ์เนี่ยพี่
เออว่ะ
นำยุทโธปกรณ์จากกองการ์ดไม่เกินสองใบ
คอลงเพื่อเปิดโซ
เออเพราะว่าตอนที่พี่ประกาศขายเลเจนดาบอ่ะ
อืม
<laughs> มันไม่ได้พี่ขายพี่ขายอาวุธ
<laughs>
สกิลห้องน้ำแสกคอเมนโจ
โอเค skill skill อะไรห้องน้ำ
อ๋อพี่
skill ส้วมใช่ไหม
ใช่แสกกัด
อ่า
พี่ประกาศหาเอ็กซ์คาลิเบอร์
ก็คือปัก อ๋อ
แปดใบละ
นังลิงไม่อนุญาตเพราะค้าหาว่าค้าอาวุธ
เก็บ แปด ได้สองเกตได้หนึ่งจั่ว
อ่าโอเค มันไม่ติด once per turn ใช่ไหมอันนี้
ใช่มันติดวันก็คือแต่มันได้ไม่ใช่ชื่อชื่อสกิล
ไม่ใช่ skill แสดงว่าสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะ
โอเคโอเคแค่นี้ก็พอแล้ว
ไอ้แค่นี้แล้ว
ตัวตัวใหม่มาก็ได้
เริ่มพี่นัท
มาแล้วครับเริ่มแล้ว
เออ
ตี
ตี
งั้น
เฮ้ย
ผ่านเทิร์น
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผ่านเทิร์น
เอาเลยครับ
มีล้ออีกแล้วดวงดีขนาดนั้นเลยเหรอ
จัดไป We lost cover the flag
มันดวง
เอา
นี่ก่อน
ดีจังวะ
ไม่ใช่เขา
ขอแตก
สับ
เลส
เลส เขาจะจั่วนะครับ
เออแล้วก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้โจทย์จากอะไร
เอาไม่ไม่เขาจะเอานี่ไง อันนี้ถูกทำลายไง
อืม
การเล่นล้อต่อว่างั้นเอามีล้อบนมือจริงด้วย
ทำทำอะไรต่อไหม
ใช่
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เรียบร้อยครับ cover
ดวงมันดีอะไรขนาดนั้นเนอะ
ใช่คือพูดใหม่มันก็ต้องแบบนี้แหละ
โอเค
เข้าเถินเปลี่ยนรถเปลี่ยนเด็กก่อนพี่ใจเย็นๆเออ
ยอมก็ได้ยอมก็ได้ขนาดเนี้ย
เด็ก
มาไม่ตรงรอ
โอเค
ยอมก็ได้ถ้ามือจะขึ้นสักขนาดนั้น
ไม่ไม่คุณมิกคุณไม่ยอมเล่นใบนั้นเองผมช่วยไม่ได้
แล้วไม่ขึ้นมือผมอ่ะ
ชาร์จ and draw
รู้งี้ผมรีเกมให้เลยอะ
ใช่
ใจเย็นสิ
นั่นคือที่เอมิกจะทำตั้งแต่แรก นี่ลงทุนแล้วนี่ต้องซื้อขาตั้งใส่ไฟแล้วนี่
ได้
โอ้ my god
นี่แหละโคตรแจม
จ่ายสองเกต
เดียว เตา
อะไร
อ่ะไล่มา
ได้เลยนะ
อ่าจ่ายสองเกต
ผมผมผมจะกด
เขาเขาเขาเป็นเจ้าของเทิร์น
skill อ่ะผมจะกด skill ไง
ทำลายสามตัว
อ่ะผมเคาน์เตอร์
อืม
เช็คเช็คใบเดียวนะเท่ากับพี่นัทได้ระเบิดสองตัวแ
ชาร์จจั่ว
เออ
ค่นั้นแหละ
ก็ได้จั่วสอง
มีอันนี้สองใบได้
โอ้ผมตายจริงทีนี้
อ่า
ก็ปกติ
โอ้ก็ตกกระบี่นะ
ก็มันก็น่าจะเรื่องจริงแหละโม้เกินในบ่าวนี้
ผมไม่เข้าใจหรอกพลังสี่กล่องอะ
เฮ้ยผมไปกลับไปไปจัดอย่างนี้ดีกว่าผม
สไลด์แห่งสี่กล่องแปดร้อย
รู้ลิสต์อีกแล้วว่าจะจัดอะไรดีอันนี้ ผมน่าจัดแบบไม่เหมือนพี่นัทน่าจะเหมือน
สี่กล่องแปดร้อยทำไมอะ
อะไรสี่กล่องแปดร้อย
ก็คือสี่กล่องอะ พลังแห่งสี่กล่องคุณต้องเข้าใจ
นี่ถ้าสี่กล่องอ่ะแล้วหลังกล่องเปิดได้กัดไปจั่วนี่คือคืนทุนอ่ะ
อืมถ้าได้แบบเปิดมาใบจั่วแบบสี่ใบ
เออ
เรียกได้ว่าจบ
ไอใบทิ้งอันนั้นอ่ะโอ้โห
เอาแล้วครับ
ลง
คอมาแล้วครับหนึ่งใบใบฟอยหลังกล่อง
โอ้ยเฮียกูตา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 ยก็ได้
เอ้ยคุณมิกใจเย็น
ลง
เออตายก็ได้มาขนาดเนี้ย
ๆมาแล้วครับ ใบเทคครับ
แล้วมือสามใบเออมา
บัดดี้คอด้วยบัดดี้คอ
มาเอาไว้ตาย
เพิ่มไลน์หนึ่ง
เอาไว้ตายมาเออมา
พลังอันโอเวอร์
หกคลิก
เออแตกก็ได้
<laughs> เฮ้ยคุณลบสองทีได้
ไอ้ซ่า ลบสองทีก็ตื้อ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 อยู่ดี
โอเคเรียบร้อยห้องน้ำฟาร์มสนานครึ่งชั่วโมงและก็ตายแบบง่ายๆนะครับโอเคประมาณนี้กันใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
ไม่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 มันต้องไม่เป็นแบบนี้
A Capital ด้วยครับผมกลับไปทำอุปกรณ์คุณมิกสวัสดีครับ
มันต้องไม่เป็นแบบนี้